สวัสดีครับ พบกับผมเอกนะครับ จากช่อง OK-DEE Property นะครับ วันนี้พามาดูที่ดินวิวเขาครับ สี่ไร่ สามงาน สามสิบสอง ตารางวานะครับ อยู่ที่ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ด้านหน้าแปลงติดถนนคอนกรีตแบบสองเลนนะครับ มีไฟฟ้าหน้าแปลงครับ เป็นวิวเขา ด้านหน้าเป็นวิวเขาครับ วิวเขาจะมีทั้งด้านซ้ายนู่นครับ แล้วก็ด้านหน้าแปลงครับ นี่ครับ พื้นที่จริงจะเห็นเขาชัดเจนมากนะครับ พื้นที่พื้นที่แปลงเป็นที่เนินนะครับ ไม่ต่ำกว่าถนนนะครับ ค่อนข้างจะเสมอกับถนนเลยครับนี่ครับ ด้านหน้าติดคอนกรีต หน้ากว้าง เก้าสิบ เมตรนะครับ ด้านข้างเป็นถนนดินแดงนะครับ ทางด้านขวาเป็นถนนดินแดงยาวเข้าไป เก้าสิบ เมตรเหมือนกันครับ พื้นที่แปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตอนนี้พื้นที่แปลงปลูกต้นยูคาครับ เพิ่งเพิ่งปลูกครับ ภายในแปลงมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลยครับ เป็นต้นยางนาครับ ต้นยางนาก็มีครับ ต้นใหญ่หลายต้นเลยครับนะครับ อันนี้นี่ครับ มีไฟฟ้าด้านหน้านะครับ มีเพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงครับ พื้นที่โดยรวมแถวนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนนะครับ เขาจะทำสวนกัน ทำสวน ตอนนี้สวนทุเรียนกำลังเยอะเลยครับ แถวนี้ครับ ทำสวนทุเรียนกัน อันนี้ผมพาเดินเข้ามาดูภายในแปลงนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะห่างจากเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีนะครับ ที่เครือสหพัฒน์ที่มีโรงงาน นิคมโรงงานนะครับ ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะครับ นี่ครับพื้นที่ต้นไม้ใหญ่เยอะเลยครับ แล้วก็ห่างถนนเส้นหลักนะครับ ถนนเส้นสุวรรณศร สามสิบสาม นะครับ ประมาณ หก กิโลเมตรนะครับ ตรงหน้าเครือสหพัฒน์ก็จะมีพวกปั๊มน้ำมัน มีเซเว่น มีตลาดสด ร้านค้าร้านสะดวกซื้อเยอะเลยครับ เป็นตลาดภายในของเครือสหพัฒน์นะครับ ครับผมนี่ครับภายในแปลงครับ มีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้าเข้าถึงครับ ด้านหน้าเห็นวิวเขาครับ บรรยากาศดีมากครับ แถวนี้ ตรงนี้เหมาะสำหรับเอาไปทำสวนนะครับ หรือปลูกบ้านทำสวนนะครับทำสวนทุเรียนอะไรแบบนี้ครับ ก็จะเหมาะมากครับ นี่ครับ